ฝนหลวงนั้นเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับในสามจังหวัดเพราะว่าผลไม้ ในพื้นที่บ้านเราจริงๆตอนนี้เก็บไปแล้วเนี่ยยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในขณะเดียวกันในปริมาณน้ำที่เหลือเนี่ยน้อยมากนะครับซึ่ง จะกระทบต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรกระทบต่อเศรษฐกิจของพี่น้องในสามจังหวัดแน่ๆถ้าหากว่าฝนไม่ตกนะครับครับสวัสดีครับผมศักดินัยนุ่มหนูครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตราดในฐานะประธานกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้ผมมาที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ได้พาทั้งในส่วนของสจหรือผู้นำท้องถิ่นเนี่ยนะครับในพื้นที่ที่มีความเดือดร้อนก็คือระยองจันทบุรีและตราดนะครับเพื่อมารับฟัง รายงานของ ศูนย์ปฏิบัติการฝนเทียมว่าดำเนินการที่ผ่านมานั้นเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า ฝนเทียมนั้นเป็นฝนหลวงนั้นเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับในสามจังหวัดเพราะว่าผลไม้ ในพื้นที่บ้านเราจริงๆตอนนี้เก็บไปแล้วเนี่ยยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในขณะเดียวกันในปริมาณน้ำที่เหลือเนี่ยน้อยมากนะครับซึ่ง จะกระทบต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรกระทบต่อเศรษฐกิจของพี่น้องในสามจังหวัดแน่ๆถ้าหากว่าฝนไม่ตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราเองก็มาเยี่ยมชมการปฏิบัติการแล้วก็ขอข้อมูลในขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสัญญาณให้ทางศูนย์บริการฝนหลวงเนี่ยนะครับได้เข้าใจสภาพปัญหาในสามจังหวัดภาคตะวันออกนี้ด้วยว่าอยากที่จะต้องให้มีการเร่งดำเนินการในสามพื้นที่นี้นะครับวันนั้นวันนี้ก็มาแล้วก็จะได้ดูขึ้นบินแล้วก็พร้อม ดูการปฏิบัติการก็อยากขอให้วันนี้ให้ฝนได้ตกนะครับก็อยากให้ได้ผล เพราะว่าพี่น้องรอคอยจริงๆถ้าถัดจากนี้ไปอีกยาวนานมากเกินไปเนี่ยก็ถือว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ คือตอนจริงมันต้องต้องยอมรับวันนี้ภาพอากาศโดยรวมเนี่ยมันอากาศเนี่ยร้อนมากใช่ไหมครับสภาพอากาศที่ร้อนความชื้นในอากาศเนี่ยไม่พอนะครับโดยหลักการทางฝนหลวงก็เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่จะต้องมีความชื้นสัมผัสมีเรื่องของการที่จะต้องควบแน่นก้อนเมฆอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่นะครับแต่ว่าทางฝนหลวงก็พยายามที่จะ สร้างโอกาสนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมเองก็ ดูแล้วก็ทั้งในเรื่องที่จะเห็นปัญหาวันนี้เราต้องดูเรื่องของปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องแก้ไขให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยทำให้ได้แล้วก็แล้วก็สิ่งที่เป็นบทเรียนเราก็คือว่าถัดจากนี้ก็ต้องมีการเตรียมมาตรการในการที่จะรับมือเพื่อเกิดวันหน้าสถานการณ์แบบนี้อีกเนี่ยเราจะปล่อยให้ เกษตรกรต้องเจอภาวะหนักแบบนี้ผมเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องที่เขาเราเขาจะลำบากมากเพราะนั้นก็จะกรรมาธิการก็จะดูในส่วนของการเตรียมความพร้อมในโอกาสต่อไปด้วยครับ
ฝนหลวง จันทบุรีเนี่ยก็พยายามที่จะการฝนหลวงต่อไปแต่ว่าด้วยปัญหาในเรื่องของความชื้นในความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับซึ่ง ช่วงนี้มี ความชื้นค่อนข้างน้อยในอากาศเพราะฉะนั้นก็เป็นอุปสรรคสำคัญที่ในการที่เมฆจะพัฒนาตัวต่อแต่ หน่วยก็พยายามติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดและก็ช่วยบริการฝนหลวงให้ ทันต่อความต้องการของพี่น้องเกษตรกรครับ
เราจะทำแบบ